สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วนะครับตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูงแต่ตอนนี้แดดฮ้อนฮ้อนทุกคนเออกระสวยเลยนะออกมาทายทักทาย เอฟ ซี ทุกคนยามเช้าๆกะเออสรุปจะเช้าหรือจะสวยอ่ะก็คือถ่ายคลิปตอนเช้าเอ้ยถ่ายคลิปตอนสวยแต่ลงให้เบิ่งตอนเช้าก็คือเดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศ ถึงถนนสายนี้มันอยู่หม่องไหนไปเบิ่งมุมสูงกันเออทุกคนขึ้นไปฮัลโหล ถนนเออมันก็ขึ้นซื้อเพจซื้อช่อง YouTube เป็นถนนไทยแลนด์อยู่แล้วก็เลยพาเบิ่งภาพมุมสูงของถนนก็คือถนนบริเวณนี้ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอละหานทรายมันอยู่หม่องไหนของอำเภอละหานทรายล่ะเออก็คือบ้านหนองตะคอง อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ทางหลวงหมายเลขสองสองสี่ว่าซั่นเอออ่ะก่อนจะไปเบิ่งบรรยากาศเทิงท้องถนนแล้วก็ วิวทงนาน้ำกันขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างร้านวิทูลโทรทัศน์วุฒิไข่สดเสริมสมบัติสังกพันธ์คนละยำละหานทราย สำราญเฟอร์นิเจอร์ละหานทรายและโจ้พารวยนนดินแดงนะ นี่เห็นป่ะทุกคนแม่บรรยากาศผมมักแฮงถ่ายให้เบิ่งนี่บ่แม่นหยังเด้มักบรรยากาศท้องไร่ทุ่งนาเออหม่องใดล่ะท้องไร่บ่มีมีแต่ทุ่งนาเออ นี่นี่นี่เป็นภาพมุมสูงที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากเห็นบ้านไผแน่ล่ะนี่แถวนี้หนองตะคองมันบ้านอีหยังแน่ล่ะเอ้าหูแต่ว่าหนองตะคองแต่ว่ามันน่าจะมีบ้านอื่นพร้อม นี่แพนให้เบิ่งอ่าเดี๋ยวก่อนแพนไปทางพี่ตรงไปทางนี้ก็คือมุ่งหน้าไป ปะคำเสิงสางคอนบุรีและโชคชัยโคราชเอแต่ถ้าหมุนมาทางนี้ทุกคน แวบอุ้ยเสียงปืน เสียงปืนหรือเสียงประทัด <laughs> แวบนี่มันหมู่บ้านยังนี่ทุกคน ผู้ใดลงคอมเมนต์มาเบิ่งฮู้ว่าคอมเมนต์มาเบิ่งเออแต่ว่าถนนสายนี้ที่แน่ๆ ตรงไปอำเภอละหานทรายตรงไปอำเภอบ้านกวดตรงไปอำเภอ ปะโคนชัยหรือไปจังหวัดสุรินทร์ไปออกทางหลวงหมายเลขสองสี่พุ่นละเออนี่นี่นี่บ้านนี้ยังนี่บ้านนี้ยังคอมเมนต์มาเบิ่งหลายคนบอกว่าทำไมไม่หาข้อมูลก่อนอากาขี่รถผ่านมาพอดีเห็นก็เลยบินให้ถ่ายเบิ่งบรรยากาศมุมสูงเอออย่าเพิ่งดราม่าอย่าเพิ่งกามามามานะเออคือเกะคือเก่าแหละทุกคนขอร่วมมือจาก เอฟ ซี แฟนเพจถ้าหากแพงแฟนเพจเออถ้าหากแพงแอดมินหรือเพจถนนไทยแลนด์หรือช่อง YouTube ถนน ขอความร่วมมืออย่าออกความเห็นเรื่องการเมืองเนาะอืมแอดก็มักคือกันการเมืองแต่ว่าบ่ขอออกความเห็นดีกว่าพอสังเกตที่เห็นพากันคอมเมนต์เรื่องการเมืองอ่าพรรคนั่นพรรคนี่การเมืองนั่นการเมืองนี่ด่ากันทะเลาะกันในเพจผมสร้างเพจขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนดูผ่อนคลายแบบเนี้ยเห็นบรรยากาศคลายความคิดถึงบ้านอืม นั่นแหละ ส่วนภาพไปมุมต่ำหรือภาพขี่มอเตอร์ไซค์ไปเบิ่งคลิปเมื่อวานเด้อไปเบิ่งคลิปที่แล้ว ว่าเป็นจั่งใดผมก็ถ่ายจากอ่าอำเภอโนนดินแดงมาพู้นล่ะถ่ายมาจากโนนดินแดงไปละหานทรายนะเป็นคลิปที่แล้วนะ ไปเบิ่งเด้อภาพมุมต่ำเดี๋ยวสิว่าถ่ายแต่มุมสูงเออบ่เห็นผิวถนนขรุขระเออมันก็แม่นถ่ายมุมสูงมันบ่เห็นดอกครับ ผิวถนนขรุขระมันต้องเป็นภาพมุมต่ำเท่านั้นฉะนั้นมุมต่ำผมก็ถ่ายไว้เออไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งหลายคนเห็นคลิปเดียวตัดสินอืมมีคนคอมเมนต์มาเป็นดราม่าก็ว่าแอดมึงนี่เลวเนาะมึงเอาจ้าสุดยอดเลยอะเอาว่ากันไป นี่โอ้มัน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 สระอิหยังน่ะมันจะบอกว่าเขื่อนก็บ่แม่นเนาะมันน้อยๆมันเป็นสระเนาะทุกคนของชุมชน เออ ผู้ใดอยู่หมู่บ้านนี่ชุมชนนี่ขอเสียงหน่อยเร็วเอออยากเห็น อยากเห็นระหว่างทางกันเบิ่งคลิปที่แล้วคือว่านั่นแหละทุกคน เออ นะ การสนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์ง่ายมากนะครับ แค่กดคอมเมนต์ให้กำลังใจส่งสติกเกอร์มาโหลดหรือกดแชร์ให้ดีที่สุดกดแชร์แชร์ให้พี่ให้น้องเบิ่งป้านี่เด้อบ้านกูเด้อสูเด้อนี่มาเบิ่งนี่โอ้บ้านกูมุมสูงนี่งามขนาดเลยเออนี่เห็นธงนาเห็นบ่นี่ ธงนาเขียวผู้ใดปลูกเขาไอ้ปลูกยางแน่นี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 ่น้ำเต็มที่ฝนช่วงนี้ฝนตกทุกคน แต่ที่ผมถ่ายคลิปนี่ก็บ่มีฝนดอก มันน่าจะฝนมาช่วงแล้งๆพุ่นละอืม คลิปต่อไปอยากเห็นผมไปถ่ายอยู่ไสก็รอทารุ่นรอทารุ่น ผมยังบ่รู้เลยว่าผมขี่รถนี่ไปละหานทรายจะพ้ออีหยังแหน่เออถ้าพ้อหม่องใดเป็นตาถ่ายเดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่ง อืมตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์บ่มีหยังหลาย เอาภาพวิดีโอมาให้เบิ่งแบบนี้ล่ะบ่ต้องตัดต่ออิหยังมากเรื่องมากราวเลย พุ่นนะถนน เออน่าตรงแถวนั้นน่าจะเป็นบ้านหนองตะคองอะทุกคนอ่ะคลิปนี้ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ